คือคนที่พอดีนางเอกดังคลั่งรัก เธอยิ้มก็พอไม่ต้องการอะไรแล้ว พักนี้มีเรื่องให้อัปเดตกันแบบถี่ๆจ้าสำหรับคู่โตโน่ ภาคิณ และณิชา ณัฏฐณิชาหลังวันก่อน หนุ่มโตโน่เพิ่งลงคลิป พายิ้มกับโมเมนต์คนงอแงโดนดุเพราะว่ากินข้าวไม่หมดไปหยกๆ ล่าสุดฝ่ายณิชามาอีกอารมณ์แบบเปิดโหมดหวานๆฟินๆทำเอาแฟนๆโน่นี้เต็มอิ่มกับกรี๊ดคอแตกกับภาพชุดสุดคลั่งรักเรียกได้ว่าใช้เวลาร่วมกันทั้งไปนั่งรถเล่นและกินข้าวกับเธอ แถมยังบอกว่าไม่อยากได้อะไรแล้วแค่โตโน่ยิ้มก็พออะไรจะหวานขนาดนั้น โดยณิชาลงภาพชุดและแคปชั่นว่านั่งรถเล่นกินอาหารอร่อย โตโน่ยิ้มพอดีจัง ด้านคอมเมนต์เซลกันเต็มๆ ทางนั้นมีความสุขทางนี้ก็มีความสุข number one หวานเอ่ยเมียวกลอยไกลจุบ ยอมใจณิชาคนคลั่งรัก และแต่งวันไหนครับ